กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับผม ในเช้านี้ผมก็สิพาพี่พาน้องออกมายามตุ่มกุ้งครับ กับใส่ใจแถวเก่านี่แหละครับ แถวฟ้าพักตบนี่แหละครับพี่น้อง อ่ะไปครับผม ไปลุ้นกันครับว่ามันสิมานบ่มื้อนี้ มานบ่น้อมานบ่น้อ สวงใส่กับบ่ได้มาไทยหรอกครับพี่น้อง เพราะว่า ฝนตกครับ <coughs> กุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำกุ้งใหญ่ ดูหลังแรกกันเลยครับผูกใส่หัวต่อครับ บ่ผูกบ่ได้ครับวันนี้โอ้ยลมแห้ง ดูดิดูดิ มีไหมมีไหม อึ๊บ คุณครับ ว้าว กุ้งไงครับผมนะ มันเป็นเป็น กุ้งกามกรามไม่ได้บุครับพี่น้อง แต่ว่าทางบ้านผมเอิ้นตะกุ้งไงครับ รุ่นนิ้วมือเฮานี่แหละครับ เอาหลังแรกครับ ดูหลังที่สองกันครับ เออ ลมพัดมาอย่างกระดอกกระเดีย กันบ่ตอกลักไว้มันบ่ผูกเส้นต่อไว้นี่กองก้นอีกคือเก่าเด้ครับนี่ เอาน้ำมันกว้างแล้วก็ลมแห้งครับ มีไหมมีไหม เออ อันนี้จะเป็นกุ้งไฟครับถือกบ่ละ เต็มถุงอยู่ผลครับ อ๋อมันอาจจะบ่เห็นแล้วครับพี่น้องผล อ๋อ อันนี้เป็นกุ้งไฟครับนี่เขา อ่าไปไปเรื่อยๆครับ
Okay.
หลังที่สามหลังที่สาม หลังที่สาม มีบ่ เออ กุ้งใหญ่จักตัว สามตัวสี่ตัวครับแต่ว่านอกนั้นมีแต่กุ้งฝอยครับผม โอ้มื้อนี้กุ้งฝอยขึ้นบ่มื้อนี้ เอ้า อ่าเบื้องหลังนี้ครับพี่น้องบัดนี้ โอ้แม่งละง่ำขึ้น ฝักขึ้นนี่ โอ้ถอดขึ้นมาเลย โอ้ บวกขึ้นครับ Oh no! ถอดบวกขึ้น คือมีป่า เออครับพุ่นนะ ครับ มีกุ้งฝอยกุ้งใหญ่ด้วยเอา หลังต่อไปครับ หลังต่อไปหลังต่อไป ขาดสมซะ สัตว์ละขึ้นไปตั้งโขกไว้ครับ อ่ะลุ้นกันครับหลังนี่ สวดสวดครับ มีกุ้งไฟครับคุณ เอา ต่อไปครับต่อไป โอ้ หลังนี้เป็นไง มีสิบหลังครับพี่น้องเอ้ย มีสิบหลังคือเก่าล่ะครับ สวดบ่สวดบ่ ดิดดิดอ่านั่นครับ กุ้งฝอยกุ้งฝอยแล้วก็กุ้งใหญ่ อ่ะ อีกสามหลังเลยบุครับผม ลัก เอาครับมองนี้ครับ สวดบ่สวดบ่เออ เป็นกุ้งฝอยครับ อึ๊บ หลังนี้เป็นจังได มื้อนี้นี่กุ้งไฟขึ้นวะ อ่ะครับ นี่กุ้งฝอยสวดสวดเลย นะครับ อ่ะ ดูหลังสุดท้าย โอ้โหขวานใหม่อะ หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย เอาเอา ถอดใหม่ก่อนครับ อึ๊บ ขัดกันโคก สวดบ่สวดบ่ สวดบ่ เออ แค่นี้ครับ เอาครับ หลังสุดท้ายแล้วเราก็จะขึ้นไปเทครับ มื้อนี้เอาแนวเทมานำครับผม อีหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ ฮะขึ้นไปเทครับผม
Okay.
ครับผมพี่น้อง ผมก็จะขออนุญาตเทสักก่อนเนาะครับเนาะ ว่าขากล้องผมก็บ่ได้เอามานำ นี่ครับ ขออนุญาตเทก่อนครับ เดี๋ยวจังมาลุ้นกันครับว่า จะได้หน่อยได้หลายกันครับ ครับผมพี่น้อง เทออกเรียบร้อยแล้วครับหมานเติบอยู่ครับพี่น้องเมื่อนี้ โอ้ได้กุ้งใหญ่บักหลายครับ นี่ครับ กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่ครับนี่ กุ้งไฟก็ได้จักสองถ้วยนะครับ กุ้งใหญ่ ครับ ตัวกุ้ง กุ้งใหญ่ตัวแม่ครับไข่เต็มท้องเลย ตัวผู้นี่กล้ามเงาครับปุ่นกล้ามเขา เอาละครับ สุดท้ายนี้ผมจะฝากคลิปไว้แค่นี้แหละครับพี่น้องมากดไลค์ใจกดแชร์ให้เขาครับ ที่แน่ๆกดติดตามไว้ครับผม กด กระดิ่งนำก็ได้ครับพี่น้อง เพื่อเป็นการแจ้งเตือน ไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม